สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอยู่กันที่ Sheep Fig กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะไม่ได้มาซ่อมอะไรเป็นพิเศษนะครับ แต่วันนี้เราจะมานำเสนอ สิ่งนี้นะครับ คือเวลาที่เราตั้ง fig ไว้ข้างนอกเนี่ย มันก็จะมีฝุ่นมาเกาะตามตัว fig ของเราเต็มไปหมดเลย อันนี้คือ fig ที่ผมทดลองตั้งไว้ข้างนอกทั้งหมด นะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะมีวิธีต่างๆนานานะครับเวลาจัดการกับฝุ่นที่เกาะ fig แต่วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอ วิธีที่กำจัดฝุ่นของผมนะครับ นั่นก็คือ การใช้ แปรงปัดนะครับ ตัวนี้ นะครับ แปรงนี้นะครับเป็นแปรงสำหรับปัดแก้มสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ คุณสมบัติของแปรงตัวนี้ก็คือมีขนที่อ่อนนุ่มมากๆนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู นะครับนี่ออกมาแล้วด้ามสีแดง ขนอ่อนนุ่มมากๆเลย เหมาะสำหรับที่จะ มาปัดตัว figure งานโมเดลของเรามากๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ทำเขาเรียกอะไรความเสียหายให้กับพื้นผิวของ fig ไม่ทำรอยขีดข่วน นะครับอันนี้ผมลองใช้มาแล้ว ถือว่าดีนะครับก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆต่อ สำหรับคนที่บอกว่าใช้แปรงอื่นๆได้ไหม แปรงอื่นๆผมว่าอย่างเช่นพวกแปรงก่อสร้างทาสีเงี้ยผมไม่แนะนำเลยนะ เพราะว่าแปรงนั้นมีความแข็งกระด้าง แล้ว ถ้าปัดลงไปเนี่ยมันจะเป็นรอยขนแมวที่ตัว fig เราอันนั้นไม่ work ไม่ดีครับไม่แนะนำเลย อันนี้ขอแนะนำ นะครับแปรงปัดแก้มของ ไดโซนะครับนี่ของยี่ห้อไดโซห่อแบบนี้ด้ามสีแดง ราคา60 บาทเท่านั้นนะครับร้านไดโซ ที่ร้านขายของญี่ปุ่นนะครับตามห้างก็มี นะครับแนะนำเลย เดี๋ยวจะมาดูกัน เนี่ยมาดูซูมฝุ่นที่ตัว fig ก่อนว่ามันเยอะแค่ไหน นะครับอันนี้มาให้ดูก่อนเลยก็คือเลมนะครับ ผมตั้งไว้ข้างบนชั้น ตู้ข้างบนตู้นะครับนานมากแล้วน่าจะเป็นหลายเดือนแล้ว น่าจะ2 เดือนแล้วมั้ง อันนี้นะครับฝุ่น บอกไว้ก่อนที่บ้านผมเนี่ย ฝุ่นเนี่ยเยอะค่อนข้างเยอะเลยแหละ มันก็เลยมันอาจจะดูเยอะกว่าของคนอื่นนะครับ เนี่ยตามที่เห็น detail เนี่ยฝุ่นตามตัวที่เห็นเป็นพื้นสีดำเนี่ยเห็นชัดเจนเลย เดี๋ยวผมจะทดลองปัดให้ดูเลยว่ามันได้ผลแค่ไหน อ่ะเรียบร้อย เห็นไหม แตกต่างจากเมื่อกี้เลย นะครับฝุ่นหายไปหมดแล้ว ถือว่าโอเคนะครับ เผื่อใครที่แบบไม่อยากจะล้างไม่ต้องลงน้ำยาล้างอะไรอย่างนี้ก็ใช้แค่แปรงปัดก็พอ นะครับลำดับต่อมานะครับ Figma Modate มาปัดให้ดูกัน นี่ก็ยืนตากไว้ประมาณเดือนแล้วเหมือนกัน นี่ผมจะปัดหน้าให้ดูเลย นะครับ เห็นไหม แปรงเขามีความอ่อนนุ่มเข้าซอกซอนตรงที่เป็นผมเงี่ยงๆเนี่ยได้ดีมากเลยไม่ติดเลย นะครับผมบอกแล้วแปรงอ่อนนุ่ม เรียบร้อยเยี่ยม ครับ ต่อไปนะครับนี่ Snap Square อันนี้ ฝุ่นเต็มนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เก็บลงตู้เลย ถือว่าแปรงนี้นะครับถือว่าโอเค มีคุณภาพเลย นะครับ ผมให้เปอร์เซ็นต์ในการปัดฝุ่น อยู่ที่ 90% เลยสำหรับแปรงตัวนี้ ถือว่าโอเค ปัดฝุ่นออกได้เกือบหมดนะครับฟิกออกมาเอี่ยม ไม่ต้องล้างน้ำล้างน้ำยาล้างจานแต่อย่างใดเลยนะครับ แค่ปัดฝุ่นเท่านั้นเอง โอเค สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับแปรงไดโซ แปรงปัดแก้มไดโซนะครับ60 บาทเท่านั้น โอเควันนี้ก็ขอจบ ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ